สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรายการไทรโรบอทพาเลาะนะฮะซึ่งวันนี้ผมเป็นตัวแทนของพิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยาพุนพินนะครับ พาทุกท่านนะครับ ไปสัมผัสและเรียนรู้กับบรรยากาศป่าดิบชื้นที่ไหนครับพี่ปาล์ม
น้ำตกกรุงชิงครับ
ที่น้ำตกกรุงชิงนะครับ ที่อำเภอนบพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้เดี๋ยวเราจะเจอเรื่องราวอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปตามกันเลยครับ ครับผมสำหรับ station แรกนะครับ ก็จะเป็นหลุมขวากนะครับ ซึ่งเดิมทีนะครับใช้เป็นกับดักในสมัยที่พรรคคอมมิวนิสต์นะครับ ได้อาศัยอยู่แฝงตัวอยู่ในป่ากรุงชิงแห่งนี้นะครับ หลุมขวากก็จะเป็นหลุมขนาดลึกนะครับ แล้วก็มีไม้ไผ่เนี่ยสานไว้ข้างบน คล้ายๆกับหลุมพรางนะครับ แล้วก็ชาวคอมมิวนิสต์เนี่ยก็จะสามารถจับตัวคนที่ตกลงไปในหลุมได้นะครับ นี่ก็คือ station แรกเนาะ ครับ
ส้มเหรอ
อันนี้นะครับก็คือต้นลูกชกนะครับ ก็ต้นลูกชกเนี่ยจากที่ฟังพี่วิทยากรนะครับ ก็บอกว่าต้นมันของมันเนี่ยจะสูงชะลูดนะครับ จากนั้นเนี่ยค่อยๆนะครับที่จะออกลูกแล้วก็ค่อยๆตายไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงลูกของมันเนี่ยถึงพื้นดินนะครับ ก็จะตายไปในที่สุดนะครับ ลูกของมันก็จะเป็นเนื้อสีขาวนะครับ ใส่น้ำมันลอยแก้วก็อร่อยครับผม นี่นะครับอีกหนึ่งสิ่งที่เราจะพบเห็นได้ที่บริเวณอุทยานแห่งชาติเขาหลวงน้ำตกกรุงชิงนะครับ ก็คือต้นหลุมพอนะฮะซึ่งบริเวณต้นรากของต้นหลุมพอเนี้ยมันก็จะมีขนาดใหญ่ใช่ไหมครับ ซึ่งในอดีตนะครับ เคยมีการหลบภัยคือใช้รากของต้นหลุมพอนี้แหละฮะเป็นที่หลบภัยของ กองทัพคอมมิวนิสต์ในอดีตนะฮะ อีกหนึ่งดัชนีวัดความ อุดมสมบูรณ์ของป่านะครับ นั่นก็คือทากนะครับ ซึ่งเราโชคดีนะครับที่เจอทากเนื่องจากว่าฝนไม่ตกในพื้นที่น้ำตกกรุงชิงมาหลายวันแล้วนะครับ แต่ในวันนี้เราก็ได้เจอนะครับ นะครับ นี่ก็คือทาก อีกหนึ่งสถานที่สำคัญในน้ำตกกรุงชิงนะครับ ก็คือบริเวณสนามบาสและถ้ำดอนเมืองนะครับ ซึ่งบริเวณที่แห่งนี้นะครับ ในปี 2518 นะครับคือเป็นที่มั่นของพรรคคอมมิวนิสต์นะครับ ซึ่งพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยก็ได้ใช้บริเวณลานกว้างแห่งนี้นะครับทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเล่นบาสนะครับ หรือว่ากิจกรรมรวมพลต่างๆนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังอาศัยถ้ำดอนเมืองนะครับ ในการเป็นที่เป็นโถงเก็บของหรือว่าเป็นที่เก็บของต่างๆด้วยนะครับ และนี่นะครับก็คือต้นชิงเป็นที่มาของน้ำตกกรุงชิงครับผม สวัสดีครับและแล้วเราก็มาถึงที่น้ำตกกรุงชิงแล้วนะครับผมชื่อนี้ชื่อว่าหาดหนานอะไรนะครับ
นานจนนานจน
หนานฝนแสนหานะครับ เป็นชื่อที่ชั้นที่สวยที่สุดในน้ำตกกรุงชิงนะครับ ครั้งหนึ่งเคยปรากฏในธนบัตรแบงค์ละ 1,000 บาท นะครับ ถ้าใครที่จะเดินมาน้ำตกนะครับ แนะนำว่ามาได้ทุกวันนะครับ แล้วก็ควรจะมีเจ้าหน้าที่ในการนำชมเนาะเพราะว่าเส้นทางที่จะค่อนข้างจะลำบากนะครับ แต่คุ้มกับความสวยงามที่ได้มาแน่นอนนะครับ
ใช่ คนไปที่น้ำตก
เรื่องราวต่อไปผมพี่ฟ้าพี่ปาล์มจะพาทุกท่านไปที่ไหน อย่าลืมดูกันได้นะครับ